มาเลยค่ะลูกค้ามาชมมาต่อเลยนะลูกค้าคันนี้ลำดับที่9ค่ะลูกค้าตามบริการลูกค้าชมรถได้เลยนะลำดับที่9ตามบริการค่ะซูกิเซียลูกค้าคันนี้เป็นตัว GL นะคะลูกค้าซูกิเซีย GL คันนี้ค่ะรถ 18.18 1,274คันนี้รถเกียร์ธรรมดานะลูกค้าคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดาตรวจสอบค่าที่จากตามบริการนะคะคันนี้ล้อแม็กลงมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าใช้งานมา 86,000 กว่าโลนะคะ คันนี้ชมรถได้เลยนะคะเปิด 60,000 บาท
60,000
60,000 ค่ะลูกค้า
เกียร์ธรรมดาแม็กลงมาแล้วราคาหลักหมื่น CSGL
ออนไลน์เปิดราคามาก่อนแล้วสู้ต่อแข่งขันราคาได้เลยนะ 62,000 4,000 6,000 ราคาไปแล้วค่ะตรวจสอบราคาและหมายเลขด้วยนะกดต่อได้เลยค่ะลูกค้า68,000 70,000 บาทราคาไปแล้วค่ะมากกว่า70,000เชิญเลย72,000ราคาไปแล้วค่ะ72,000ราคาแล้วสู้ต่อไหมลูกค้าสู้ต่อกดต่อได้เลยนะถ้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ72,000อยู่ที่ไหนสู้ต่อไหมคะลูกค้า bid ต่อได้เลยนะกดต่อไม่ได้แจ้งได้ที่ร้านก็ยกได้เช่นเดียวกันค่ะ72,000ออนไลน์ราคาสู้ต่อไหมลูกค้า bid ราคาได้เลยนะ72,000แล้วค่ะ72,000 72,000นับ 1 72,000นับ 2 74,000ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อกด 6,000 8,000ราคาไปแล้วค่ะ7,800ออนไลน์ก่อนนะ8
นับหนึ่ง สอง เปลี่ยน
บาทที่ร้านนะ82,000ออนไลน์ราคาแล้วสู้ต่อยกใหม่กันลูกค้าดูราคาด้วยนะ82,000ออนไลน์แล้วค่ะมากกว่าเชิญค่ะสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะ82,000ออนไลน์นะคะ82,000ราคาได้มากกว่าเชิญค่ะออนไลน์สู้ต่อกดราคาได้เลยค่ะ82,000แล้วค่ะ82,000 82,000นับ 1 82,000นับ 2 82,000อยู่ที่ออนไลน์4,000ราคาไปแล้วก็สู้ต่อกดราคาได้เลยค่ะ84,000
หนึ่ง นับสอง
6,000ราคาไปแล้วค่ะ86,000ราคาได้มากกว่านี้ไหมคะมากกว่าเชิญเลยค่ะ86,000แล้วนะ86,000นับ 1 86,000นับ 2 86,000นะอยู่ที่ออนไลน์30051สู้ต่อไหม8,000ราคาไปแล้วค่ะอีกสมัยไหมคะลูกค้ากดต่อได้เลยนะ88,000แล้วค่ะ88,000นับ1 88,000นับ 2 88,000อยู่ที่ออนไลน์ค่ะ30212สู้ต่อไหมอีกสมัยไหมคะกดต่อได้เลยค่ะ88,000
นับหนึ่ง สอง นับหนึ่ง สอง
บาท 90,000 บาทขอบคุณค่ะมากกว่า 90,000 เชิญเลยค่ะ 90,000 บาท 90,000 บาทนับ 1 90,000 บาทนับ 2 90,000 อยู่ที่ออนไลน์นะคะเป่าหมายเลข30051สู้ต่อไหมสู้ต่อกดต่อได้เลยนะ2,000ราคาไปแล้วค่ะ92,000นะครับแล้ว92,000
หนึ่ง นับสอง
92,000นับ 1 92,000นับ 2 92,000นะคะอยู่ที่ออนไลน์30212ถ้ามีมากกว่านี้กดต่อได้เลยค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง
92,000 บาทอยู่ที่ออนไลน์ค่ะ นับ 4,000 ราคาเป็นราคาได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะกดไว้กว่านี้นิดหนึ่งนะลูกค้าได้มากกว่าเชิญเลยค่ะ94,000แล้วค่ะแล้วสู้ต่อกดต่อได้เลยค่ะ94,000แล้วค่ะ94,000 94,000นับ 1 94,000นับ 2 94,000อยู่ที่ออนไลน์นะคะปั๊บเลย30051สู้ต่อไหมสู้ต่อกดราคาที่เลยนะ
หนึ่ง นับสอง
94,000 บาท นับ 6,000ราคาเป็นแล้วค่ะ96,000แล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยนะ96,000แล้วค่ะ96,000นับ 1 96,000นับ 2 96,000นะอยู่ที่ออนไลน์ปั๊บเลย30212สู้ต่อไหมสู้ต่อ
หนึ่ง นับสอง
bid ราคาที่เลยนะ 96,000 บาท นับ 8,000 ราคาเป็นแล้วค่ะอีกสมัยค่ะลูกค้า bid ราคาได้เลยค่ะ98แล้วนะ98,000 98,000นับ 1 98,000นับ 2 98,000อยู่ที่ออนไลน์30051สู้ต่อยไม้
นับหนึ่ง นับสอง
bid ราคาได้เลยนะ 98,000 บาท นับ3ขายค่ะ
98,000 30051 30051ประมูลได้98,000ขอบคุณนะคะ